และตัวที่สำคัญกว่ารายได้เนี่ยนะคะคือ customer centric คำว่าลูกค้าของคุณคือใครเนี่ย ไม่ใช่ให้องค์กรประสบความสำเร็จนะ แต่คนที่มี mindset ตรงนี้ค่ะ ความก้าวหน้าในอาชีพเนี่ยคุณจะ deliver สิ่งที่ตอบสนองความต้องการของธุรกิจได้ดีที่สุด
หลายคนที่เคยร่วมงานกับพี่จี๊ดจะพูดเสมอว่าพี่จี๊ดเนี่ยผลักดันให้ HR ต้องเข้าใจ Operation อยากขอเรียนถามพี่จี๊ดครับว่าทำไม HR ต้องเข้าใจ Operation ครับ
Operation คือ business savvy
ครับ
Operation คือที่มาของรายได้ Operation คือศูนย์กลางของค่าใช้จ่าย ถ้าเราเข้าใจรายได้ค่าใช้จ่าย เราก็จะรู้ว่า profit อยู่ที่ตรงไหน
ครับ
นะคะ การทำธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยนะคะต้องมี profit เราจะจ้างคน เราจะใช้คน เราจะวัดผลคน เราจะประเมินผลคนเนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะจบมาที่ตัวเดียวก็คือเรื่องของ profit
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปหน้างานนะคะสองตัวรายได้มาจากไหน และตัวที่สำคัญกว่ารายได้เนี่ยนะคะคือ customer centric
อืมครับ
นะคะคือถ้าวันนี้เราเป็น HR ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน หรือเป็นภาครัฐบาลราชการนะคะ คำว่าลูกค้าของคุณคือใครเนี่ย ไม่ใช่ให้องค์กรประสบความสำเร็จนะ แต่คนที่มี mindset ตรงนี้ค่ะ ความก้าวหน้าในอาชีพเนี่ยคุณจะ deliver สิ่งที่ตอบสนองความต้องการของธุรกิจได้ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น
ครับ
Operation พอดีธุรกิจเดิมเนี่ยเป็นธุรกิจค้าปลีกเป็นธุรกิจอาหาร
ครับพี่จี๊ด
นะคะ Operation คือการไปอยู่หน้างาน ไปเห็นว่าคนที่เขาเดินเข้ามาเอาเงินมาให้เราเนี่ยเขาคือใครเขาคิดยังไง อันนี้ทำให้พี่เนี่ยเข้าใจคำสอนของ Professor Dave คำว่า HR from outside in นะคะ Professor Dave บอกว่าถ้าเราจะ ทำเป็น HR ที่สร้าง value added ให้กับธุรกิจของเราเนี่ย นะคะ เราต้องทำงาน HR จาก needs ของลูกค้า เราต้องสามารถ recruit คนที่ลูกค้าอยากได้ นะคะ เราต้องสามารถ retain talent ที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า ความพึงพอใจของลูกค้า นะคะ เราต้อง deliver performance ของคนเนี่ยนะคะ ที่ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจว่า ฉันจะนำรายได้มาให้คุณ นะคะ อันนี้คือ operation นะคะแล้ว
ครับ
operation มันอยู่ที่ไหนเนี่ยจะเป็นถ้าเป็นโรงงานก็คือ production หน้า line นะคะ ถ้าเป็นค้าปลีกก็คือที่สถานที่ที่เป็นร้านค้า
ร้านค้า
นะคะ
ที่เป็น contact point กับลูกค้า
ถ้าเป็นแบงก์ก็คืออยู่ที่ข้างหน้า
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์คืออะไรก็ตามคำว่า operation เนี่ยคือจุดที่ interact กับ customer โดยตรงค่ะ
ครับ ถามต่อยอดนิดครับแล้วสมมติเราไปอยู่ในโรงงานแล้วอยู่ใน production line แล้วอยู่ในเคาน์เตอร์ที่เป็น contact point กับลูกค้าแล้ว HR ไปดูอะไรครับพี่จี๊ด
ดูลูกค้าว่าเขาอยากได้อะไร
ครับ ครับ
นะคะ เคยมี story เรื่องจริงเลยนะ มี CEO ท่านหนึ่ง มาปั๊บก็บอกว่าคนในออฟฟิศไม่ให้อยู่ในออฟฟิศเพราะว่าเป็นธุรกิจแฟชั่น
ครับ
ไปทำงานหน้าร้านออกไปหน้าร้าน
ครับ
ไปกันทั้งออฟฟิศ marketing team ไปทั้งหมด บอก marketing team คุณจะทำงานไม่ได้คุณต้องไปอยู่
ครับ
ไปที่หน้าร้านนะคะ ตอนนั้นเป็นเสื้อผ้าแบรนด์ต่างประเทศ ไปเอาคอมพิวเตอร์ไปนั่งคีย์ในร้าน
อื
คือเขาไม่เข้าใจอะค่ะ
ม
เขาไม่เข้าใจว่าเขาไปร้านทำไม เอายกงานยกโต๊ะทำงานน่ะคอมพิวเตอร์เนี่ย
ไม่ เปลี่ยนที่ทำงาน
เปลี่ยนที่ทำงาน
<laughs> ไม่ได้ไปดูลูกค้า
คือยังไม่เข้าใจว่าในที่สุดแล้วเนี่ยธุรกิจมาจากไหน
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นการเข้าไปเนี่ยไม่ใช่เอางานเราไปนั่งทำ
ครับ
ไปหาก่อนว่า needs แล้วก็ critical success factor ของธุรกิจ อยู่ที่ตรงไหน
ครับ
นะคะ แล้วกลับมาตอบสนองในบริบทของ people and culture ค่ะ
โอ้โอเคเยี่ยมมากเลยครับเนาะฉะนั้นคำตอบก็คือว่า customer centricity เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็โฟกัสคำว่า outside in ตามคอนเซปต์ของคุณเดฟอุลิตนะครับนะโอเค